ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 338 ดูเหมือนสถานการณ์จะยุ่งยากกว่าที่พวกเราสืบข่าวมาอีก ในบรรดาแม่ทัพทั้ง8เกือบจะทุกคนล้วนมีจิตใจเป็นปฏิปักษ์ต่อเจ้า อย่างเช่นหลินสิวคนนั้น ถ้าไม่เพราะผู้อาวุโสตระกูลกูปรากฏตัวขึ้นมาคงลงมือไปแล้ว ระหว่างทางกลับห้องพักเซียวอี้เซียนขมวดคิ้วพร้อมพูดขึ้นมามีความยุ่งยากเป็นเรื่องปกติถ้าเราสะดวกราบรื่นทุกอย่างข้ากลับจะรู้สึกว่ามันผิดสงสัยอยู่บ้างเซียวเหยียนเองไม่ได้สนใจเหล่าบรรดา8แม่ทัพเหล่านั้นถึงแม้หลินสิวคนนี้จะอยู่ในระดับเซียนพยุทธ์6ดาวแต่ก็ไม่ได้มีแรงคุกคามต่อเขามากนักคนเดียวที่เขามีความรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยนั่นก็คือแม่ทัพใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏตัวออกมา ที่ข้ากังวลกลับไม่ใช่8แม่ทัพแต่เป็น4ขุนพลพวกนี้ต่างหากที่เก่งฉกาจแท้จริงในรุ่นเดียวกันของตระกูลกู่ตามศักยภาพแล้วพวกเขามีความเป็นไปได้จะกลายเป็นราชันพยับหมอกเพิ่งทราบว่าราชันพยับหมอกแต่ละรุ่นอย่างต่ำๆก็ต้องบรรลุระดับกึ่งเทพพยุทธ์แล้วเซียวเอี้ยเซียนพูดขึ้น กึ่งเทพพยุทธ์เลยงั้นหรือ เซียวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นถึงกับหยุดฝีเท้าตอนนี้เขามีความกดดันเกิดขึ้นแล้วสี่ขุนพลที่ว่านั้นต่างหากนับว่าเป็นคู่ต่อสู้ตัวจริงเสียงจริงสำหรับเขา ด้วยพลังฝีมือระดับปีศาจแบบนั้น แต่คนเราเมื่อถึงข่าวเคาะก็ต้องเผชิญกับข่าวเคาะถ้าพวกเขาคิดจะมาเคาะประตูหน้าบ้านเซียวเหยียนก็เต็มใจจะสู้อย่างสุดกำลังไม่ใช่เพื่อหอดาวตกอย่างเดียวแต่ยังเพื่อชื่อเสียงตระกูลเสี่ยว เรื่องจำพวกนี้จำเป็นต้องเผชิญหน้าไม่สามารถหลีกหนีไปได้เซียวเหยียนถึงกับส่ายหน้าถึงแม้สี่ขุนพลนั้นจะตึงมืออยู่บ้างแต่ก็ไม่สามารถทำให้เซียวเหยียนรู้สึกพ่ายแพ้อย่างหมดลูก ในรุ่นเดียวกันนั้นแทบจะไม่มีใครสามารถทำให้เซียวเหยียนต้องหนีแบบหางจุกตูดได้สักคน ต่อให้คนเหล่านั้นเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงของตระกูลกู่ก็ไม่มีความสามารถแบบนั้นเหมือนกันในจังหวะที่เซียวเหยียนกำลังเดินต่อนั้นเขาก็ต้องหยุดเท้าอีกครั้งหนึ่งเพราะเขารู้สึกได้ถึงอันตรายบางอย่างเขาเลื่อนสายตาไปยังดงไม้แห่งหนึ่งตรงนั้นมีคนยืนอยู่ทั้งหมด3คน3คนนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่อันตรายออกมา พอเซียวเหยียนเห็น3คนนั้น3คนนั้นก็รู้สึกได้เหมือนกันพวกเขาถึงกับโคจรปานยุทธเจ้าก็คือเซียวเหยียนของตระกูลเสี่ยวใช่ไหมเงาร่างชุดดำนั้นสั่นไหวเล็กน้อยพร้อมกับเสียงที่ถ่ายทอดออกมาเสียงที่ฟังดูแล้วไม่ใช่พวกตัวประหลาดเฒ่าอย่างแน่นอนน่าจะอยู่ในช่วงวัยกลางคนหรือรุ่นเดียวคราวเดียวกันกับเสี่ยวเหยียนเจ้าเป็นใครกันเสี่ยวเหยียนถามขึ้นมา เฮ้อเฮ้อข้ายังนึกว่าเจ้าจะจดจำพวกเราได้แม่นยำเสียอีก พอคนชุดดำนี้หัวเราะเท่านั้นแหละ เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มใช้ความคิดสายตากวาดมองคนทั้งสามคนแบบละเอียดยิบ ความรู้สึกที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นมาพวกเจ้าเป็นคนของตำหนักเจตพูดอันที่จริงข้าอยากให้เจ้าใช้คำว่าตระกูลหุ่นมากกว่าคนชุดดำนั้นหัวเราะเสียงที่หัวเราะมีความเหี้ยมเกียมปะปนอยู่ด้วยดวงตาเสี่ยวเหยียนเริ่มเปลี่ยนเป็นจริงจังเขาจับจ้องทั้งสามคนพร้อมปลดปล่อยปานยุทธออกมา ไม่ต้องทำท่าทางแบบนั้นก็ได้ ภารกิจจับตัวเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราฉะนั้นเนี่ยข้าไม่ยุ่งแน่นอน สาเหตุที่มาที่นี่ก็เป็นเพราะว่าแค่อยากเห็นตระกูลเสี่ยวที่สามารถข่มตระกูลหุ่นเราได้ในอดีต ตอนนี้เนี่ยตกต่ำถึงสภาพใดกันแล้วถ้าพวกเจ้าเห็นแล้วก็ไปได้แล้ว เซียวเอี้ยเซียนหัวเราะออกมาหลังจากนั้นปานยุทธก็ผนึกกลายเป็นแส้พร้อมกับหวดฟาดไปทางเงาคนชุดดำนั้นบังอาจพอเห็นเซียวเอี้ยเซียนลงมืออย่างกระทันหันอีกสองคนที่เหลือนั้นถึงขนาดเขย่าแขนเสื้อทีหนึ่งโซ่มากมายปรากฏออกมาปะทะกับแส้ของเซียวเอี้ยเซียนสองฝ่ายปะทะกันทำให้ต้นไม้มากมายสลายกลายเป็นความว่างเปล่าข้าไม่ได้มาเพื่อลงมือกับเจ้าเพียงอยากมาเตือนสติสักคำตามธรรมเนียม เป็นศัตรูกับตระกูลหุ่นเราจะไม่มีจุดจบอันประเสริฐสำหรับการปะทะกันเมื่อคู่นั้นคนชุดดำที่เป็นหัวหน้ากลุ่มกลับไม่สนใจมากนักเขาเผยใบหน้าที่มีความอ่อนเยาว์และขาวซีดพร้อมกับรอยยิ้มที่ชั่วร้าย วางใจได้ช้าเร็วต้องมีสักวันเจ้าจะกลืนวาจาประโยคนี้กลับลงไปเสี่ยวเหยียนพูดขึ้นเฮ้อเฮ้อข้ากลับหวังให้มีวันนั้นจริงๆแต่ข้าว่าบทลงเอยสุดท้ายของเจ้าน่าจะไม่ต่างจากเสี่ยวเกวียนบรรพบุรุษของเจ้ามากหรอกนะบุรุษชุดดำนั้นหัวเราะออกมาร่างค่อยๆเรือนหายหายไปจำชื่อของข้าไว้หุนหยาหนึ่งในคนที่ทำร้ายเสี่ยวเกวียนบรรพบุรุษเจ้าบาดเจ็บและขาดใจตายเมื่อตอนนั้นก็คือบรรพบุรุษของข้าเอง ฉะนั้นครั้งนี้ผู้ที่จะจบชีวิตของเจ้าอาจเป็นข้าเหมือนกัน นี่คือชะตากรรมที่เจ้าไม่อาจฝืนได้ฮ่าฮ่าหลังจากเงาร่างสามสายนั้นหายไปแล้วก็ปรากฏเสียงที่ดังอยู่ในห้วงอากาศนี้พักหนึ่ง เสี่ยวเหยียนพอเห็นแบบนั้นเขากลับถอนสายตากลับมาจากบริเวณที่สามคนนั้นจากไปแล้วเขาไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวแต่มือที่อยู่ในแขนเสื้อนั้นกลับบีบแน่นดวงตาที่มีแววอาฆาตแค้นปรากฏออกมา หุนยาอย่างนั้นหรือในเมื่อกล่าวมาแล้วหนี้โลหิตที่บรรพบุรุษเจ้าติดค้างทั้งหมดก็ให้เจ้ามาชดใช้แล้วกันพิภพกูมีสุสานบรรพชนเสี่ยวเกวียนเช่นนั้นก็ใช้ที่นี่เป็นหลุมฝังศพของเจ้าแล้วกันพวกเซียวเอี้ยเซียนที่เดินตามหลังเซียวเหยียนมานั้นถึงแม้พวกนางจะรู้ว่าเซียวเหยียนตอนนี้สงบมากแต่พวกนางยังจับสัมผัสได้ถึงจิตพิฆาตที่เล็ดลอดออกมาหุนหยาคนนั้นได้สะกิดโทสะของเซียวเหยียนเข้าให้แล้ว เจ้าหมอนี่แล้วจะต้องสำนึกเสียใจภายหลังแน่นอนเวลา3 วันผ่านไปอย่างไวท่ามกลางการรอคอยใน3 วันนี้พวกเซียวเหยียนเองก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกส่วนพวกหลินซิ่วก็ไม่มาปรากฏให้เห็นอีกคิดว่าน่าจะเป็นเพราะถูกผู้อาวุโสกูวินคนนั้นติเตือนแต่พวกเซียวเหยียนเองก็รู้การกระทำแบบนี้ไม่อาจแก้ปัญหาระยะยาวได้เป็นเพียงการแก้ปัญหาระยะสั้นเท่านั้นสำหรับเซียวเหยียนตอนนี้ปัญหายุ่งยากแบบนั้นเซียวเหยียนไม่ได้สนใจมากตั้งแต่คนของตำหนักเจตพูดที่ชื่อหุนหยานั้นปรากฏตัวออกมาความสนใจทั้งหมดของเซียวเหยียนก็อยู่ที่คนคนนี้เท่านั้นถ้าฟังจากคำพูดของคนผู้นั้นพูดขึ้นเขาน่าจะมีตำแหน่งที่ไม่ธรรมดาในตระกูลอย่างแน่นอนเพราะบรรพบุรุษนั้นมีพลังฝีมือที่แกร่งกล้ามากพอสมควรบวกกับข้างกายยังมีองครักษ์ระดับเซียนพยุทธ์7 ดาวถึง2 คนด้วยกันถ้าวางไว้ในตำหนักเจตพูดระดับต้องจอมฟ้าแน่นอนและคนที่สามารถสั่งการจอมฟ้าได้ต้องมีตำแหน่งไม่ธรรมดาในคำพูดของหุนหยานั้นยังบอกถึงการเสียชีวิตของบรรพบุรุษเสี่ยวเกวียนด้วยว่าเขานั้นน่าจะถูกล้อมโจมตีจากเหล่าบรรดาคนของตระกูลหุ่นและหนึ่งในนั้นก็คือบรรพบุรุษของเจ้าขุนหยาคนนี้เรื่องเหล่านี้ผ่านมานานมากแล้วจะจริงจะเท็จไม่สามารถตรวจสอบได้แต่ในเมื่อเจ้าหมอนี่บอกขึ้นมาเองว่าบรรพบุรุษของเขามีส่วนเกี่ยวข้องเซียวเหยียนก็คิดในใจว่าถ้าแบบนั้นก็ทวงถามหนี้แค้นจากเจ้าหมอนี่ก็ถือว่าไม่ผิดสำหรับคนที่ชื่อหุนหยานั้นเซียวเหยียนเองก็ยังไม่ได้ตรวจสอบพลังฝีมืออย่างแน่ชัดว่าพลังฝีมือเขาอยู่ระดับใด แต่พลังฝีมือของคนผู้นี้น่าจะไม่อ่อนแออย่างแน่นอนเพราะคนทั่วไปไม่สามารถมอบความรู้สึกอันตรายให้แก่เขาได้แม้คนผู้นี้จะมีฝีมือน่ากลัวอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นอันตรายสำหรับเซียวเหยียนที่คิดจะกำจัดเขาอย่างไรซะถ้าเขายังอยู่ในระดับเซียนพยุทธ์เซียวเหยียนก็สามารถทำให้คนผู้นี้ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตได้ในเช้าวันที่3เมืองกู่เซิงก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งวันนี้คือวันที่พิภพกู่จะเปิดสำหรับสถานที่ที่เหมือนแดนลับแลแบบนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่และอยากรู้อยากเห็นเพราะความสามารถในการเปิดสร้างพิภพเป็นของตัวเองได้นั้นน้อยคนบนโลกที่จะสามารถทำได้ในจังหวะที่เสียงดังมากมายนั้นกลุ่มของพวกเสี่ยวเหยียนก็เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางจากเคหสถานเข้าไปยังใจกลางของเมืองกู่เซิง บริเวณจุดศูนย์กลางของเมืองกู่เซิงนั้นมีทะเลสาบขนาดใหญ่ทะเลสาบใสกระจ่างเป็นพิเศษแต่ถ้ามองไปกลับมองไม่เห็นก้นความลึกของมันรอบๆทะเลสาบตอนนี้มีผู้คนมากมายกำลังจับจองพื้นที่กันไม่ว่าจะเป็นบนต้นไม้บนเคหสถานก็มีคนอยู่เต็มไปหมด และเหนือทะเลสาบขึ้นไปนั้นมีเหล่าบรรดาองครักษ์ที่สวมชุดเกราะคอยรักษาพื้นที่เอาไว้ไม่ให้ผู้ใดกล้าย่ำกายเข้ามาทุกท่านพิภพกู่กำลังจะเปิดในไม่ช้าอาณาเขตภายในพิภพกู่กว้างใหญ่ไพศาลหากสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปอาจจะหลงทางได้และถ้าฝ่าเข้าไปทางรอยแยกขั้วอากาศเกรงว่าต้องฝังร่างไว้ในขั้วมิติเวิงว้างดังนั้นหวังว่าทุกท่านหลังจากเข้าไปแล้วอย่าได้เพ่นพ่านไปทั่ว กลางทะเลสาบนั้นผู้อาวุโสกูวินคนที่เคยเจอกับเซียวเหยียนแล้วครั้งหนึ่งในโรงเหล้านั้นพูดขึ้นมา หลังเข้าสู่พิภพกู่จะมีคนต้อนรับและส่งทุกคนไปใจกลางพิภพกู่เทือกเขากู่เซิงนอกจากนั้นในพิภพกู่ยังมีพลเมืองเชื้อไขตระกูลกู่หวังว่าทุกท่านอย่าได้รบกวนพวกเขาหาไม่จะถูกตระกูลกู่เราจดลงบัญชีดำทุกคนฟังเข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วหลังจากผู้อาวุโสกูวินพูดจบทุกคนก็ตอบรับคำพร้อมกันพลเมืองเชื้อไขตระกูลกู่หมายถึงอะไร คำพูดนี้ทำให้เสี่ยวเหยียนสงสัยมาก พลเมืองเชื้อไขตระกูลกู่คือชนชั้นล่างสุดของตระกูลแต่ก็เป็นชนชั้นที่มีความสำคัญสูงสุดด้วย หลังการสืบสานอย่างยาวนานจำนวนของพลเมืองเหล่านี้นับวันยิ่งมากขึ้นในกายของพวกเขามีสายโลหิตเจ้าจักรวาลยุทธเหมือนกันแต่น้อยมากจนแทบจะมองข้ามไปได้ แน่นอนในบรรดานี้ย่อมต้องมีเรื่องเหนือความคาดหมายไม่ก็กลายพันธุ์ส่งผลให้สายโลหิตแข็งแกร่งขึ้น และถ้าถูกค้นพบจะได้รับการยกฐานะสูงขึ้น กลายเป็นชนชั้นสูงของตระกูลกูอย่างแท้จริงและได้รับการเคารพเทิดทูนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เซียนพยุทธเทียนหัวรู้ว่าเสี่ยวเหยียนกำลังสงสัยอะไรอยู่จึงช่วยอธิบายให้มีเลือดใหม่ปรากฏขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดนี่เองมีหน้าตระกูลกูจึงรุ่งเรืองสถาพรถึงทุกวันนี้ เสี่ยวเหยียนเข้าใจแล้วมีลูกหลานหนุ่มสาวมากมายขนาดนี้ไม่แปลกที่อัจฉริยะจะปรากฏขึ้นมาในตระกูลกู เซียนพยุทธเทียนหัวก็ยิ้มในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองกำลังพูดคุยกันนั้นกลางทะเลสาบก็เกิดการกระเพื่อมขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อแรงกระเพื่อมนั้นหนักขึ้นหนักขึ้นในที่สุดก็มีแสงสีทองทะลุขึ้นมาจากกลางทะเลสาบเชื่อมต่อกับโดมบนท้องฟ้าและในจังหวะที่ทั้งสองนั้นกระทบกันก็ทำให้เกิดเสียงกระหึ่มขึ้นมาตามมาด้วยขั้วอากาศนั้นเกิดรอยปริแยกพร้อมกับสายตาฝูงชนมากมายที่จ้องมองไป ในที่สุดก็ปรากฏประตูบานหนึ่งประตูขั้วอากาศที่ทะลุสู่พิภพกูเปิดแล้วทุกคนเชิญเข้าไปเถิดพอเห็นประตูบานใหญ่นั้นกูวินก็พูดขึ้นคำพูดกูวินเพิ่งจบเงาคนมากมายก็โฉบไปยังเบื้องหน้าประตูมองสำรวจอยากรู้อยากเห็นหลังจากนั้นพวกพลังฝีมือแก่งกล้าก็นำหน้าเข้าไปพวกเขาไว้วางใจตระกูลกูมากจึงไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะเล่นลูกไม้อะไรกับพวกเขาพอเห็นคนมากมายเข้าสู่ประตูขั้วอากาศนั้นประตูขั้วอากาศกลับไม่เกิดอาการสั่นไหวแม้แต่นิดเดียวประตูนี้เหมือนกับรองรับคนได้แบบไม่จำกัดจะเข้ามาเท่าไหร่ก็รองรับได้มากขึ้นเท่านั้นพวกเราเองก็ไปกันเถิดพอเห็นว่าประตูขั้วอากาศนั้นไม่มีอะไรผิดปกติเซียวเหยียนก็เป็นคนนำหน้าพวกเซียวเอี้ยเซียนเดินเข้าสู่ประตูขั้วอากาศนั้นพวกเซียวเอี้ยเซียนก็ตามหลังไป รอบๆประตูนั้นมีองครักษ์ของตระกูลกู่คอยรักษาการอย่างแน่นหนาในจังหวะที่เซียวเหยียนกำลังเข้าสู่ประตูเขาก็เห็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาไม่ว่าจะเป็นหลินเสียวและหลินซิ่วแม่ทัพรองที่เคยเจอวันนั้นส่วนยางหาวนั้นเขากลับไม่เห็นน่าจะรักษาตัวอยู่เพราะวันนั้นเซียวเหยียนเองก็ลงมือหนักหน่วงเหมือนกันพอเห็นว่าเซียวเหยียนกำลังจะก้าวเข้าไปหลินซิวนั้นก็เรมองผู้อาวุโสกูหวินที่กำลังง่วนกับงานจากนั้นเขาก็ขวางหน้าเซียวเหยียนเอาไว้ แต่ทว่าการกระทำของเขาเซียวเหยียนราวกับไม่เห็นฝีเท้านั้นหลบออกไปสุดท้ายจึง ชนล่างทั้งสองนั้นเบาๆและในพริบตาที่ชนกันนั้นทะเลสาบใต้น้ำกลับเกิดการกระเพื่อมทั้งคู่นั้นสามารถควบคุมพละกำลังได้อย่างดีจึงไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นมาถึงแม้ว่าทั้งคู่จะปะทะเดือดแต่ก็เป็นในที่ลับที่มีแต่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้เสี่ยวเหยียนกลับมีใบหน้าเรียบเฉยหัวไหล่กระตุกทีหนึ่งพลังแก่งโขมกระหน่ำใส่ไหล่ของรินซิ่วแบบไม่ยั้งหลังจากใช้แข็งชนแข็งนั้นรินซิ่วกลับมีสีหน้าเปลี่ยนไปเพราะพลังปราณยุทธที่เสี่ยวเหยียนถ่ายทอดออกมานั้นมีความร้อนที่น่ากลัวและยังแฝงความเย็นที่น่ากลัวอีกด้วยและในจังหวะที่พลังทั้งเย็นและร้อนนั้นประสานกันทำให้หัวไหล่เกิดอาการชาขึ้นถึงขนาดที่ว่าแม่ทัพรองนั้นต้องถอยหลัง3ก้าวติดชัดเจนว่าการปะทะรอบนี้แม่ทัพรองแห่งกองทัพพยับหมอกนั้นได้ผลลัพธ์ไม่ดีสักเท่าไหร่เสี่ยวเหยียนนั้นมองรินซิวแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าโดยที่เขาไม่พูดอะไรออกมาเลย เสี่ยวเหยียนอย่าทำเป็นพยองในพิภพกูย่อมมีคนจัดการเจ้าอย่างแน่นอนข้าจะรอดูวันที่เจ้าคลานออกมาเหมือนสุนัขตัวหนึ่งสำหรับท่าทีที่เสี่ยวเหยียนไม่สนใจหรือไม่มองเขาอยู่ในสายตานั้นทำให้รินซิวนั้นรู้สึกโมโหมากในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะเดินเข้าประตูไปนั้นเขาก็กัดฟันพูดขึ้นเจ้าคิดมากไปแล้วแม่ทัพรองข้าว่าดูแลตัวเองให้ดีกว่าก่อนเถิด เสี่ยวเหยียนเนี่ยหยุดล่างเล็กน้อยกับระบายยิ้มและหายวับเข้าไปในขั้วอากาศนั้นในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนหายลับไป รินซิ่วก็แคนเสียงอีกทีหนึ่งตามด้วยหยาดเลือดไหลลินจากมุมปากภายใต้สายตาของหลิงเฉียนและคนอื่นๆบัดซบหลิงเฉียนนั้นปลดปล่อยปานยุทธลักษณ์ออกมาจากแขนจากนั้นก็ปรากฏเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงที่มีสีขาวพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาก่อนจะมีควันสีขาวลอยขึ้นมาเปลวเพลิงนี้คือพลังแฝงที่เซียวเหยียนนั้นปลดปล่อยออกมาจากปานยุทธตอนปะทะกับรินสิวแต่เขานั้นไม่กล้าแสดงอาการบาดเจ็บต่อหน้าเซียวเหยียนเพียงแต่สะกดกั้นเอาไว้ไม่คิดเลยว่าเปลวเพลิงดังกล่าวจะสร้างความเสียหายภายในร่างกายเขาได้เซียวเหยียนข้ากลับประมาทเจ้าเกินไป แต่ใครจะวางก้ามในตระกูลกู่คนชั้นต่ำอย่างเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติ ในพิภพกู่ต้องมีคนจัดการเจ้าข้าจะรอดูอยู่ตรงนี้รอวันที่เจ้าคลานออกมาเยี่ยงสุนัข ไพ่ชั้นต่ำอย่างเจ้าอย่าคิดฝันได้เคียงคู่กับคุณหนู โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ